อ่านก่อนใครได้ที่มังงะซูเปอร์มังงะไทยออนไลน์ ว้าว ดัชเช่ของเวทเทเกอร์พอได้เห็นของจริงแล้วมันเหนือกว่าที่จินตนาการอีกฮะ ตระกูลดยุควิทเทเกอร์เป็นตระกูลเพียงหนึ่งเดียวที่เทียบได้กับราชวงศ์ เพราะหน่วยอัศวินมูนวูสที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิกับหน่วยข่าวกรองมูนเรเวลเป็นของตระกูลดยุควิทเทเกอร์ และทุกคนในจักรวรรดิก็ต่างยกย่องวิทเทเกอร์ว่าเป็นวีรบุรุษแห่งจักรวรรดิ และคนที่เป็นผู้สืบทอดของวิทเทเกอร์คนนั้นก็คือ ไคเดลวิทเทเกอร์นั่นเอง ทำไมหรอ คือว่า เมื่อวานท่านเฝ้าดูฉันอยู่ที่ตลาดใช่ไหมคะ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะท่านปรากฏตัวออกมาได้ทันเวลาพอดีเป๊ะเลยอะ ถามว่าที่คุณชายเล็กแอบออกมาท่านก็เฝ้าดูอยู่เหมือนกันนี่นะ ท่านรู้ได้ยังไงคะว่าฉันอยู่ที่นั่นน่ะ <laughs> ความลับนะ ชิ ยินดีต้อนรับกลับค่ะนายน้อย โทอัสทำอะไรอยู่นะไม่ออกมารับฉันหน่อยเหรอ กำลังคัดลอกพระคัมภีร์ตามคำสั่งของนายท่านอยู่ล่ะครับ ถ้าเทียบว่าเป็นบทลงโทษสำหรับการออกไปข้างนอกโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วมันไม่เบาไปหน่อยเหรอ <laughs> ถูกสั่งห้ามกินสเต็กไปอีกสักพักด้วยนะครับ อันนั้นค่อนข้างหนักอยู่ฮะ อ๋อแล้วนี่ก็คือเธอคนนั้น เอวาเจลีนต่อไปนี้เธอมาเป็นสมาชิกอีกคนนะ สมาชิกอีกคน <laughs> จับฉันให้ได้สิ <laughs> รอฉันด้วย เธอมาเป็นน้องสาวของฉันได้ไหม อะไรนะคะท่านจะให้ฉันเป็นลูกสาวของดยุกอย่างนั้นเหรอ โอ้ย ฉันจะกลายเป็นลูกสาวของดยุกเหรอเนี่ย เธอจะมาเป็นผู้ช่วยของเอเรียสนะ ฮะถ้าเป็นเอเรียสแล้วแล้วก็ นักเล่นแร่แปรธาตุอัจฉริยะที่ได้รับการยกย่องจากราชวงศ์ ผู้ช่วยของนักเล่นแร่แปรธาตุในสังกัดของดยุกเนี่ยนะ สายตาดูมีเชื่อถือกันแบบสุดๆอะ ท่านผู้นี้ก็เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเหมือนกันหรอครับ ไม่รู้สิ ลองส่งไปให้เอเรียสดูก่อนก็แล้วกัน ช่วยเตรียมห้องให้เด็กนี่ แล้วก็นำเธอไปให้มาดามฟินด้วยล่ะ ฉันคิดว่าฉันจะได้เป็น ลูกสาวของดยุกซะอีก ไม่สิ จะไม่ได้เป็นอะไรก็ช่าง แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือ ฉันต้องอยู่ในปราสาทของดยุกก่อน ผมจะนำทางให้นะครับ คุณหนู คุณหนูอะไรกันคะ เรียกสรูหลาเกินไปแล้ว คุณพ่อบ้าน <laughs> ไม่เกินไปหรอกครับคุณหนู เพราะที่นี่นะเป็นครั้งแรกเลยที่นายน้อยพาใครสักคนมาด้วยตัวเอง หมายความว่ายังไง เดี๋ยวคุณหนูก็จะค่อยๆรู้ไปเอง เชิญทางนี้เลยครับ คือว่า เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยฮะ ขอโทษครับ เอ๊ะ คุณว่ายังไงนะคะ ขอโทษนะครับ ผมไม่เคยคิดเลย ว่าจะหลุดเข้ามาในโลกนี้นะ แล้วมันดันมาเป็น เอวาเจลีนอีกต่างหากอะ คุณรู้จักฉันเหรอคะ ผมจะไม่รู้จักได้ยังไงกันครับ นี่นะ คุณพูดว่าอะไรนะ คุณหนูมีอะไรหรือเปล่าครับ ตรงนี้ ฮะ หายไปแล้ว มีคุณพ่อบ้านผมสีเขียวอยู่ตรงนี้แน่ๆนี่นะ ฉันคงจะเหนื่อยไปหน่อยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ คงจะเหนื่อยอยู่หรอกมั้งครับ ในเมื่อคุณหนูเดินทางมาไกลตั้งขนาดนี้ งั้นก็รีบไปพักผ่อนในนี้จะดีกว่านะครับ ว้าว ถูกใจหรือเปล่าครับ คุณหนู ค่ะ แต่เหมือนว่าจะมีอะไรผิดพลาดไปนะคะ คุณพ่อบ้าน โปรดเรียกผมว่าฮานเถอะครับ คุณฮาน ที่นี่มัน เหมือนห้องที่องค์หญิงใช้เลยล่ะค่ะ อันที่จริงมันก็เป็นห้องที่องค์หญิงอิโซเดอร์เคยพัก ตอนที่เสด็จมาเยี่ยมเยียนนะครับ คะแล้วฉันจะกล้าใช้ได้ยังไงกัน ถ้าคุณหนูใช้ ทุกคนในตระกูลดยุกก็คงจะรู้สึกขอบคุณคุณมากเลยล่ะครับ แต่ฉัน ก็รู้สึกผิดอยู่ดีอะ สวยจัง เดี๋ยวนะ รู้สึกผิดอย่างนั้นเหรอ ผู้ชายคนเมื่อกี้ ขอโทษจริงๆนะครับคุณนักเขียน ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เลย ผมเองก็ไม่คาดคิดว่าวิญญาณของคุณนักเขียนจะหลุดเข้ามาอยู่ในร่างของเอวาเจลีนเหมือนกัน คุณรู้จักฉันได้ยังไง ก็คุณเป็นคนเขียนเรื่องทาสเมื่อวันวานคือพระชายาในวันนี้นี่ครับ เขารู้ว่าฉันเป็นใคร เขารู้ได้ยังไงกัน เขาคนนั้น เป็นใครกันแน่ แล้วฉันจะได้เจอเขาอีกไหม หรือว่า คุณหนู คือว่า ขอโทษนะคะ ฉันขอโทษจริงๆ โดนตีแน่ๆเลย ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เฮ้ยคอยยังชั่วหน่อยที่คุณหนูไม่ได้รับบาดเจ็บ ผมกังวลว่าคุณหนูจะตกใจ ฮัน นายคงไม่ได้รังแกคุณหนูตั้งแต่วันแรกหรอกใช่ไหม ผมไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอกครับ คือว่า สวัสดีค่ะคุณหนู ฉันน่ะชื่อฟิลเป็นหัวหน้าหญิงรับใช้นะคะ สวัสดีค่ะฉันชื่อเอวาเจลีนค่ะ อุ๊ยตายจริงสวยกว่าที่คุณชายใหญ่พูดไว้อีกนะคะเนี่ย <laughs> ขอบคุณที่ชมนะคะ <laughs> น่ารักน่าเอ็นดูซะจริงเชียวแต่ว่าคำพูดคำจาดูโตเกินไปหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะชอบห้องหรือเปล่า <laughs> ชอบค่ะเป็นห้องที่ดูดีจริงๆ แต่ มันดีเกินไป มันไม่เหมาะสมกับตัวฉันเลย ฉันอยากได้ห้องที่เล็กกว่านี้นะคะ <laughs> เรื่องนั้นมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าคุณหนูน่ะเป็นคนที่คุณชายพามาเชียวนะคะ ผมเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับคุณหนู เอาล่ะเอาล่ะท่านที่ยุ่งๆช่วยหลบไปก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวผมเอาของว่างง่ายๆมาให้นะครับ ถึงจะหิวแต่ก็อาบน้ำก่อนจะดีกว่านะคะ ที่ถนนสีแดงชาดต่อให้เหงื่อออกทุกวันฉันก็ไม่สามารถอาบน้ำได้ และในวันที่อากาศหนาวความสกปรกมันทุกข์ทรมานยิ่งกว่าความหิวซะอีก หอ แกเป็นทาสกล้าได้ยังไงมาเลียนแบบชนชั้นสูง ฉันผิดไปแล้วค่ะ ดีโปรดยกโทษให้ฉันด้วย มีสติขึ้นบ้างเลยใช่ไหมล่ะ ตลอดเวลาที่ถูกทรมานอยู่บนถนนสีแดงฉาดนั้น มันทำให้ฉัน ลืมไปเลยว่าการอาบน้ำมันอบอุ่นได้ขนาดนี้ ตอนที่อยู่ที่นั่น ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้อาบน้ำเลยด้วยซ้ำ ถ้ามาดามฟิลรู้จักชาติกำเนิดของฉันแล้วก็คงจะรู้สึกไม่พอใจ จะทำยังไงดี ฉันรับการดูแลแบบนี้ได้ด้วยหรอคะ ตราบใดที่คุณหนูบอกว่าชอบ ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ ฉันชอบค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ได้รับการเคารพนะ ฉันมีความสุขจริงๆนะคะ ตายจริง มาดามฟิน ร้องไห้ทำไมหรอคะ ตายแล้ว ฉันนี่จริงๆเลย พออายุมากขึ้น น้ำตาก็จะเยอะแยะขึ้นนะคะ ขอโทษนะคะคุณหนู <laughs> ตอนนี้ฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะค่ะ ไม่เจ็บเลยสักนิดด้วย แน่นอนสิคะ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ฉันแค่รู้สึก ภูมิใจในตัวคุณหนูก็เท่านั้นเองล่ะค่ะ ภูมิใจในตัวฉันหรอคะ ใช่แล้วค่ะ คุณหนูก็ตั้งใจใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ถึงขนาดมีรอยแผลแบบนี้มา คุณหนูไม่ตาย แล้วก็ไม่หายไป แถมยังมาอยู่กับพวกเราที่ปราสาทนี้ด้วยล่ะค่ะ เพราะอย่างนั้น จากนี้ไป ก็กินเยอะๆ แล้วก็โตไวๆนะคะคุณหนู แผลเล็กๆนี้จะได้หายเร็วๆยังไงล่ะ และต่อไปนี้ คุณหนูก็จะได้ไม่ต้องเป็นอะไรแล้วล่ะค่ะ อุ๊ยตายจริง ทำไมคุณหนูน่ารักไปหมดอย่างนี้ล่ะคะ คุณหนูมานี่เร็วเข้า ทักทายตัวเองที่สวยกว่าเมื่อก่อนหน่อยนะคะ นางฟ้าจ๋า สวัสดีจ้า ลองพูดดูสิคะ นางฟ้าอย่างนั้นเหรอ คนอื่นจะคิดแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าหากเขารู้ว่าฉันเคยเป็นทาสแล้วแล้วก็ จะมีใครเรียกเธอว่าทาสได้อีก เอวาเจลีน จริงสิ ฉันไม่ใช่ทาสอีกต่อไปแล้ว เอ้ยทำไมหน้าร้อนๆขึ้นมาแบบนี้เนี่ย อุ๊ยตาย รอยเท้าแมวที่ดูน่ารักนี่ มันคืออะไรหรอคะ <laughs> มันเป็นแค่ปานเฉยๆนะคะ รูปร่างมันแปลกๆใช่ไหมล่ะคะ ไม่หรอกค่ะ มันดูแปลกๆเหมือนรอยเท้าของลูกแมวเลย น่ารักจริงๆล่ะค่ะ คุณหนู ฉันเองก็มีปานที่ไหล่เหมือนกัน แต่มันน่าเกลียด แล้วก็ใหญ่แล้วก็ลายเหมือนวัวเลยล่ะค่ะ ไม่น่าเกลียดหรอกค่ะ ฉันเองก็เคยถูกล้อว่ามันเป็นเหมือนตราประทับของทาสเช่นกัน แต่มาดามฟินกลับบอกฉันว่ามันน่ารักมาก เธอเป็นคนที่มอบความจริงใจให้ฉัน ฉันเองก็อยากจะมอบความจริงใจของฉันให้เธอเช่นกัน ลายวัวเองก็น่ารักมากเหมือนกันนะคะ <laughs> จริงๆนะคะ <laughs> มาดามฟิน เรียกฟินเฉยๆนะคะ เพราะฉันน่ะอยากเป็นเพื่อนของคุณหนูนะคะ ณช่วงเวลานั้น มันทำให้ฉันนึกถึงสมัยเรียนโรงเรียนมัธยมปลายหญิงล้วน ตอนที่ยิ้มแล้วก็หัวเราะจนท้องแข็งได้ แม้มีรูปไอดอลหนึ่งรูปกับขนมหนึ่งถุง ฮเยจองก็คือเพื่อนสนิทที่บางครั้งก็เข้าอกเข้าใจฉันยิ่งกว่าแม่ซะอีก ดูเหมือนว่าใบหน้าของฮเยจองจะทับซ้อนกับมาดามฟินเลย <laughs> ได้เลยค่ะ ถ้างั้นฟินก็ช่วยเรียกฉันว่าเจลีนด้วยนะคะ <laughs> ได้ค่ะเจลีน ถ้างั้นตอนนี้เรา คุณพ่อบ้านของพวกเรามาถึงตรงเวลาพอดีเลยแฮะ คุณหนูท่านดยุกกำลังรออยู่เลยล่ะครับ ฮะ ไบรอันวิเทเกอร์ เขาเป็นผู้นำของตระกูลดยุควิเทเกอร์ และยังเป็นวีรบุรุษของจักรวรรดิที่ป้องกันการโจมตีอาณาจักรของทรีเบเรียเอาไว้ได้ แต่เมื่อเทียบกับผลงานที่เขาสร้างขึ้นแล้ว เขาก็ถือว่าเป็นคนที่มีนิสัยเรียบง่ายเลยทีเดียว ฉันใส่อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เพิ่มเข้าไปให้เขาด้วยนะ แต่จำไม่ได้แล้วละแฮะ คงต้องลองไปเจอดูก่อน เดี๋ยวก็จะรู้เองแหละ เอวาเจลิน คนนั้นคือดยุคไบรอันวิเทเกอร์ ท่านพ่อเธอคือเอวาเจลีนที่ผมพูดถึงยังไงกันล่ะครับ เธอเข้ามาช่วยผมตอนที่เจ้าของร้านค้ากล้ามาดูถูกพ่อกับแม่ของผมนะครับ แถมยังองอาจมากเลยด้วย เธอคือเอวาเจลีนอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องตื่นเต้นนะ ทักทายเขาไปเลย สวัสดีค่ะ นายท่าน ฉันชื่อเอวาเจลีนค่ะ เขาดูออกกันหมดแล้วว่าฉันประมาท ถ้าเขาบอกว่าไม่ชอบฉันหรือว่าอะไรทำนองนั้นล่ะ นี่มัน หมายความว่ายังไง ฮะ ดีจัง <laughs> ไคเดลพอเด็กที่น่ารักมาจริงๆด้วย นี่คือดยุควิทเกอร์อย่างนั้นเหรอ ผมสีเงินกับในตาสีม่วงเหรอเนี่ย เกิดมาพร้อมกับสีสันอันล้ำค่าเลยสินะ <laughs> คือว่า ท่านดยุคไม่ทานหรอคะ เธอเรียกฉันด้วยปากเล็กๆนั่นหรอ ตอนนี้น่ะ เธอกำลังเป็นห่วงฉันอยู่ใช่ไหม ช่างเป็นเด็กที่น่ารักเสียจริงๆเลย ท่านพ่อ <laughs> ฉันน่ะ ค่อยๆกินก็ได้ แต่ฉันกังวลเพราะเธอผอมมากกว่า เธอต้องกินให้เยอะๆเลยนะ แล้วก็แปรงผมให้ดีด้วย แปลงผม นี่ฮาน ไปบอกหัวหน้าพ่อครัวด้วย ท่านดยุคคะ ฉันว่าที่มีอยู่ตอนนี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ เฮ้ย ท่านพ่อ พอเถอะครับ เอวาเจลินน่ะไม่ใช่สุนัขหรือว่าแมวนะ ใช่ครับท่านพ่อ เธอไม่ใช่แมวเหมือนหมิงหมิงนะ เพราะอย่างนั้นน่ะ ขอร้องล่ะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้ฉันจะเรียกเธอว่าหลิงหลิงก็แล้วกัน จะบ้าหรือเปล่า
จะบ้าหรือเปล่า
หลิงหลิง เธอเองก็ชอบชื่อนี้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ฉัน จากนี้ไปพวกเรามามีความสุข ท่านพ่อ กล้าดียังไง นี่แกท้าทายพ่ออย่างนั้นเหรอ ถ้าพ่อต้องการแบบนั้นก็ย่อมได้ครับ ที่ผ่านมามีแต่คนชม ก็เลยไม่กลัวอะไรแล้วสินะ แกคิดว่าแกเก่งที่สุดในจักรวรรดิจริงๆหรือไง ไอเด็กอมมือ ก็ไม่รู้สินะ แต่ก็น่าจะดีกว่าบุรุษในยุคสงครามที่ล้าสมัยไม่ใช่หรอครับ เจ้าลูกชาย แกไม่จำเป็นต้องยั่วโมโหฉันหรอก เพราะฉันจะกระทืบแกตามที่แกต้องการ คงต้องคอยดูกันว่า ใครจะเป็นคนกระทืบใครกันแน่ล่ะครับ สถานการณ์นี้มัน จะไม่เป็นอะไรหรอ อย่าห่วงเลยเอวาเจลีน เพราะพวกเขาทำแบบนี้กันทุกๆวันนั่นแหละ <laughs> งำพวกเขาไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆหรอกใช่ไหม ก็ทะเลาะกันจริงๆไง ฮะ ที่ห้องอาหารเนี่ยนะ พวกเขาไม่ได้เลือกหรอกว่าจะเป็นห้องอาหารหรือว่าห้องรับแขก คราวก่อนน่ะได้ยินว่าทะเลาะกันในพระราชวังด้วย ก็แล้วทำไมถึงทะเลาะกันอย่างนั้นล่ะคะ ก็ท่านพี่กำลังทำงานเป็นผู้แทนของดยุคแทนท่านพ่อน่ะ ได้ยินมาว่างานเยอะมากเลยด้วย <laughs> แต่ว่าท่านพ่อก็อยากจะสละตำแหน่งดยุคให้ท่านพี่ไปเลยนะสินะ แล้วทำไมถึง เย้ <laughs>
เรื่องอย่างหน้าที่ดูแลหัวหน้าตระกูล มันไร้สาระสิ้นดี
ไร้สาระอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนสิ เพราะไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าเรื่องน่ารักน่ารักในโลกหรอก
คุณพระ ฉันลืมไปเลยว่าบรรยายลักษณะตัวละครของดยุคที่เหมือนกับคนโง่นั้นไว้ยังไงบ้าง ในเรื่องทาสเมื่อวันวาน คือพระชายาในวันนี้ดยุควิกเทเกอร์เป็นตัวละครที่ชื่นชอบสัตว์เล็กๆ แล้วก็น่ารักน่ารัก ถึงแม้จะเป็นตัวละครที่แสดงให้เห็นถึง charisma อันล้นเหลือ แต่กลับอ่อนแออย่างไร้ที่สิ้นสุดเมื่ออยู่ต่อหน้าสัตว์อะ
โอ้โอ้
และแน่นอนว่าเหมือนจะอาการหนักกว่าที่ฉันวางเอาไว้อีก
เจ้าลูกชาย ถ้าแกยอมขึ้นเป็นดยุกอย่างว่าง่ายแล้วล่ะก็ ฉันจะไม่ใช้กำลังกับแก
คงต้องขอปฏิเสธ ท่านพ่อเป็นดยุคไปนานๆเถอะครับ
ถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะนะ
ผมเองก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน
มีช่องว่างๆเยอะเลยแฮะ คราวนี้ก็ตาฉันบ้าง
วันนี้การเคลื่อนไหวของท่านพ่อดีกว่าที่เคยเลยฮะ <laughs> คงจะอารมณ์ดีพอได้เจอวาจลีนนั่นแน่ อาหาร คนพวกนี้เนี่ยไม่รู้จักคุณค่าของอาหารเอาซะเลย ยังไม่หยุดกันอีกหรอคะ
หลิงหลิง
พวกท่านกำลังทำอะไรอยู่ที่หัวโต๊ะกันคะ ไม่เห็นหรอว่าอาหารมันตกลงมาหมดแล้วอะ แถมชามก็แตกอีก คิดว่าเป็นชนชั้นสูงแล้วจะทำอะไรก็ได้หรอคะ ไม่รู้หรือไงว่าของกินเป็นของมีค่าน่ะ คุณหนู <laughs> ฉันเคยใช้ชีวิตด้วยการกินของที่ไม่ดียิ่งกว่านี้อีกค่ะ แต่ยังไง ฉันก็ต้องกินมัน เพื่อให้มีชีวิตรอดให้ได้ และถ้าออกไปตามข้างถนนก็จะมีเด็กๆอย่างฉันอีกมากมายเลยด้วย
หลิงหลิง
เธอกำลังทำอะไรของเธอน่ะ อร่อยจัง <laughs> มันอร่อยมากเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าอาณาเขตวิเทเกอร์จะร่ำรวยกว่าที่อื่น แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่อยู่เขตนี้จะได้กินอิ่มกันทุกคนหรอกนะคะ ฉันก็อยากจะให้พวกท่านจดจำเรื่องนั้นเอาไว้ด้วยอ่ะ เพราะท่านทั้งสองคนเป็นเจ้าของอาณาเขตนี้คะ <laughs> ฉันพลาดแล้ว กล้าได้ยังไงไปสั่งสอนท่านในยุคนี้ ต่อให้โดนไล่ออกไปทั้งอย่างนี้ ฉันก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัวเลยล่ะ กะแล้ว เอวาเจลินนี่ ฉลาดจริงเชียว อาจารย์เคยบอกอยู่เสมอว่า เราต้องปกครองจากมุมมองของบรรดาชาวเมือง จึงจะเป็นเจ้าเมืองที่ดีได้ แถมยังบอกได้ด้วยว่าวิเทเกอร์น่ะต้องทำอย่างนั้น <laughs> แล้วอาจารย์ยังเคยบอกอีกว่า ตอนกินข้าวให้ขอบคุณอยู่เสมอ และอยากกินเหลือด้วยใช่ไหม เธอรู้เรื่องนั้นได้ยังไงกันน่ะ เพราะฉันเองก็เรียนมาอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ดูว่าสองคนนั้นก็คงจะไม่ได้เรียนมาสินะ พวกผู้ใหญ่ที่โตแล้วเขาไม่ทะเลาะกันต่อหน้าเด็กหรอกนะคะ เกิดโทอัสเอาไปทำตามขึ้นมา จะทำยังไงล่ะ
<laughs> ฉันน่ะเคยเจอเด็กมาหลายรูปแบบแล้วล่ะ แต่เพิ่งเคยเจอเด็กที่ถูกใจอย่างนี้เป็นครั้งแรกเลยฮะ เฮ้ย ขอบคุณนะที่ช่วยสอนบทเรียนอันล้ำค่าให้นะ ฉันขอสัญญาเลย ว่าจากนี้ไป ฉันในฐานะหัวหน้าตระกูลดยุค จะสำนึกถึงคุณค่าของทุกๆสิ่ง แล้วก็จะเลิกทะเลาะกันต่อหน้าโทอัสด้วย เพราะอย่างนั้นเธอช่วยหายโกรธฉันจะได้ไหม เอวาเจลีน
เอ้ยอาจารย์ดยุก คือว่า ท่านดยุกเรียกชื่อของฉันถูกแล้วแถมยังคุกเข่าให้ฉันอีกด้วย แตกต่างจากชนชั้นสูงที่เอาแต่โอ้อวดเชื้อสายของตัวเอง เราก็ดูถูกสามัญชนอย่างสิ้นเชิง ถ้าได้อยู่กับคนเหล่านี้แล้วแล้วก็ แน่นอน เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ นายท่าน <laughs> ถึงไม่ได้เป็นลูกสาวของชนชั้นสูง แต่ฉันก็จะมีความสุขได้แน่ๆ ท่านดยุก
<laughs> เป็นรอยยิ้มที่น่ารักจริงๆเลย หลิงหลิง
1 เดือนต่อมา เอ๊ะ มาแล้ว รอนานหรือเปล่าอะ <laughs> คุณชายไคเดล ตั้งแต่วันนี้ไป ฉันจะได้เรียนการเล่นแร่แปรธาตุหรอคะ เราก็จะได้เจอท่านเอเรียสด้วย เราไปทักทายเขากันก่อนเถอะ แต่อย่าคาดหวังมากนะก็แล้วกัน เพราะเอเรียสนะ คะ เฮ้ย ไม่สิ ให้เธอลองไปเจอเขาด้วยตัวเองจะดีกว่า เอเรียส ทักทายสิ เด็กนี้จะมาเป็นผู้ช่วยของนาย สวัสดีค่ะ ท่านนักเล่นแร่แปรธาตุฉันชื่อว่าเอวาเจ ตอนนี้ นายมีแผนจะทำอะไรกันแน่ไคเดล <laughs> นายบอกว่ายุ่งไง ฉันก็เลยหาคนมาช่วยนะ <laughs> อะไรกัน ทำไมป่าเถื่อนแบบนี้ล่ะ ฉันต้องเข้ากับหมอนี้ให้ได้นะ ถ้านายมาพูดเรื่องไร้สาระแล้วล่ะก็ ไสหัวออกไปซะ มาเอาใจช่วยกันนะคะ ว่าเอวาเจลีนจะอยู่กับท่านเอเรียสได้หรือไม่ โปรดติดตามได้ที่ EP หน้าเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ